สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ในวันจันทร์วันที่ สิบสอง นะครับผมวันนี้ยังเป็นตรุษจีนอยู่นะครับผมใครที่ไปอ่าวันนี้น่าจะเป็นวันเที่ยวป่ะวะ เออไม่รู้เหมือนกันนะครับผมผมไม่ใช่คนจีนนะก็ต้องขอข้อมูลกันหน่อยนะครับผมโอเคก่อนอื่นแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแต่จริงๆเลยเนี่ยวันนี้มัน มันก็ต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันขยับขยับกันบ้างนะครับผมอ้าวโอเค เรามาดูบิตคอยน์กันเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งบิตคอยน์ในวันนี้จะบอกได้ว่าอ่ะมีหลายวันที่ผมไม่ได้อัปเดตนะครับผมก็คืออ่ะก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นมาด้านบนตรงนี้เนี่ยอ่ะผมก็มองว่ามันจะชนอ่าแนวต้านแนวนี้เนี่ยผมก็คือประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด สี่แปดห้า ประมาณนั้นนะครับผมก็มีกระฉอกกันบ้างเล็กน้อยนะผมก็ ไม่ได้ ต่างอะไรจากที่คาดการไว้นะครับผมแต่สิ่งที่ผมคาดการไว้เนี่ย ตอนนี้ สถานการณ์ใหม่ได้มาแล้วนะครับผมก็คือเป็นการพักตัวนั่นเองซึ่งการพักตัวตรงนี้นะครับผม ช่วงประมาณ สี่เจ็ดห้า ถึง สี่แปดห้า ตรงนี้นะครับผมถ้า ถ้ามันพักตัวแถวนี้ได้มันจะไปต่อเพราะอะไรเพราะว่าตรงเนี้ย มันเป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นแนวต้านที่ต้องสลายแรงขายไปเรื่อยๆนะครับผมนะคือจากข้างล่างเนี้ยขึ้นมาด้านบนปู๊ปืดขึ้นไปเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถที่จะ สลายแรงขายได้นะครับผมแล้วแรงซื้อหมดลงทำไงอะลงตรงนี้เลยนะครับผมก็คือช่วงประมาณสี่อ่าสี่สามใช่ไหมสี่สามห้า สี่สามหกอะไรอย่างงี้นะครับผมอันนี้ผมบอกเป็นตัวเลขแล้วนะครับผมเนี่ยสี่สามห้า สี่สามหกนี่หมายความว่าเป็นอ่าสี่สาม สี่หมื่นสามพันห้าร้อยประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นแนวย่อณเวลานี้นั่นเอง นะ โอเค แนวย่อทำไมถึงต้องแนวนี้นะครับผมก็บอกว่าอ่า อี เอ็ม เอ สองร้อยของ Time Frame สี่ชั่วโมงมันมาอยู่ตรงนี้พอดีนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นแนวต้านแนวเก่าด้วยนะครับผมที่มันพยายามที่จะออกมาให้ได้ปึ้งขึ้นไปใช่ไหมถ้านับ Elliott Wave เอ้าอ้าวเรามาดู Elliott Wave กันบ้างนะครับผมเรานับแบบ Impulse แล้วกันนะครับผมอันนี้ถ้าเกิดว่าเรามองเป็นอ่า Collective นะครับผมอันนี้เราจะเห็นชัดแล้วนะครับผมว่าอันนี้น่าจะลงมาเป็น A แล้วขึ้นมาเป็น B ตรงนี้แล้วลง C ตรงนี้นั่นเองอ่ะเห็นอะไรยังนะครับผมก็คือมันจะมีเวฟย่อยตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บไม่เกิน high ใช่ป่ะลงลงมีเท่า เท่ากับอ่า low low เก่าหรืออ่ามากกว่า low เก่าก็นับเป็น A ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วอันเนี้ยมันก็จะเป็น wave ย่อยตรงนี้บริเวณนี้นะครับผมแล้วขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ B B ตรงนี้มันทำ high high มากกว่าตรงจุดที่มันลงมาถูกป่ะอ่าแล้วทีนี้นะผมก็นับเป็น B ขึ้นมาเป็น B ตรงนี้อ่า แล้วเสร็จแล้วทีนี้ลงมาตอนแรกนึกว่าจะเป็น C ตรงนี้นะผม C ตรงนี้อ่ะที่ไหนได้มันเด้งขึ้นตรงนี้มันมี wave ย่อยของมันด้วยนะครับผมแล้วก็ลงมา C จบตรงนี้ปุ๊บอ้าวแล้วมาทำไงต่อมาทำตรงนี้นะครับผม Impulse Wave หนึ่งขึ้นมาอันนี้สองอันนี้สองอ่ะอันนี้ขึ้นสาม อันนี้อาจจะเป็นสี่ก็ได้นะผมสี่แล้วก็ห้า ห้าตรงนี้อาจจะเป็นห้า extend ก็ได้นะผมก็ขึ้นไปถึง ห้าหมื่นสี่ ไปเลยก็ได้มั้ง อารมณ์ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเก่าๆกันต่อไป <laughs> โอเคอ่าที่ผมมองไว้ตรงนี้นะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือตรงเนี้ยบริเวณแถวนี้นะผมมันจะมีเรื่องของอ่า head and shoulder ตรงนี้ด้วยนั่นเองใช่ไหมแล้วถ้าดูใน time frame หนึ่งวันใหญ่ๆเลยนะครับผมใหญ่ๆเลยอ้าวเอานี้ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เราจะเห็นว่า อ้าว มันอาจจะเป็นเอ่อรูปถ้วยก็ได้นะผมแต่เป็นรูปถ้วยกลับด้าน ใช่ไหม เออรูปถ้วยกลับด้านตรงนี้น่ะ handle and cup แล้วพุ่งต่อไปปี๊ดเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่เราสามารถคุยกันได้นะครับผมอันนี้แต่ผมไม่ซื้อนะอันนี้ผมไม่ซื้อไม่ซื้อแปลว่าไม่เชื่อนะแต่ว่ามันก็เป็นทฤษฎีที่สอดคล้องกันนั่นเองนะครับผมดู time frame week ละกันนะครับผมอันนี้แยกย่อยไป time frame week เลยละกันเพราะว่าวันนี้วันจันทร์นะครับผม วันจันทร์ก็จะเห็นได้ว่าไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะมีการอ่าเลียบเลียดขึ้นไปนะอยู่เหนือเส้นสองร้อยแล้วนะผมสองร้อย สองร้อย week อะเนาะเออ test หนึ่ง test สองพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นอะไรแล้วพักตัวพักตัวเสร็จปุ๊บแล้วพุ่งขึ้นต่อ เป็นไปได้นะครับผมใช่ไหม เอออ่าโอเคก็ จบกันไปสำหรับ Bitcoin ละกันนะครับผมในชั่วโมงนี้นะครับผมผมได้มองเทีย นี่เทีย ถามว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมตอนนี้ผมมองเทียใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย มันมีการย่อตัวลงมานะครับผมแล้วก็มีการอ่ามาเจอกับเส้นตรงนี้อ่าเส้นตรงนี้หมายความว่ายังไงเส้นตรงนี้หมายความว่าเป็นแนวรับนั่นเองนะครับผมแนวรับจะอยู่ช่วงประมาณสักอ่าสิบแปดถึง สิบแปดเท่าไหร่ สิบแปดจุดห้า อ่าตีไป สิบแปดจุดห้า ละกันนะครับผมถึง สิบแปดจุดเจ็ด นะครับผมใกล้เคียงกันตรงนี้นะครับผมผมก็มองไว้อยู่นะ ก็คือว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นหัวมันจะเป็นหัวตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่ะเป็นแนวต้านเก่านั่นเองนะประกอบกับว่าตรงนี้อ่าเป็นสามเหลี่ยม อ่า corrective ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็มองกันตรงนี้อ่าเดี๋ยวเรา วาดเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ป่ะก็เออนี่ก็ B C D อ่านี่เห็นป่ะ นี่อ่าประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวรับที่เขาเรียกว่า ต้องลงมา test อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีกระชอกกระชอกไปถึงช่วงประมาณสัก สิบเจ็ดจุดเก้า สิบเจ็ดจุดแปด บ้างก็ได้นะครับผม อันนี้รอดูกันต่อไปนะผมสำหรับเทียเนาะ อันนี้ก็ อ่ะดูได้ เบลอ เบลอตรงนี้นะผม ผมวัดเป็นฟิโบนัชชีนะผม วันนั้นวันก่อนเนี่ย เอ่อ เมื่อวานสิ เอ่อ ถามว่าแนวรับเนี่ยควรมันจะไปอยู่ที่ไหนนะครับผม ผมก็มองเลยนะผมตีแบบฟิโบนัชชีนะครับผมสำหรับเบลอเนี่ย ผมมองไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเก้า ถึง ศูนย์จุดหก นั่นเองนะครับผม เพราะอะไร เพราะว่าอันแรกเลยเนี่ย มันอยู่โซนนี้ อ่า โซนนี้เป็น อ่า อ่า เขาเรียกว่า golden ratio นั่นเองนะครับผม และที่สำคัญเลยคือ อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ตรงนี้ด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะเข้ามาเด้งตรงนี้แล้วขึ้นต่อก็ได้นะผมสำหรับเบลอเนาะ ต่อไปนะครับผม ผมจะดูทางด้านของโซลาน่านะครับผม โซลาน่า เอาละมา แนวรับอยู่ตรงไหน ผมชี้แค่แนวรับก่อนเลยละกันนะครับผม นี่เลย นี่ รูปร่างจะคล้ายๆกับเทียเมื่อสักครู่นะครับผม แต่ทีเนี้ยผมมองได้ว่าตรงเนี้ย เอ่อ แถวๆบริเวณสัก หนึ่งร้อยสองจุดหก หนึ่งร้อยสองจุดห้า อะไรเนี้ย มันเป็น เอ่อ แนวรับนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยผมก็มองไว้นะครับผมว่า เออ อาจจะเป็นแนว แนวย่อก่อนก็ได้นะครับผม เพราะว่า เจ้าตัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ย มันมาแตะตรงนี้ มีการ pull back เกิดขึ้นนะครับผม ในระยะสั้นเนี่ยอาจจะขึ้นแบบนี้ก็ได้นะผม ปุ๊บ ขึ้นมา และลงมาเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เป็นไปได้นะครับผม ก็เปิดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ดูก่อนด้วยนะครับผมว่าถ้าเกิดลงมาแตะเนี่ย ค่อยมาลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับผมว่ามันอาจจะลงมาแตะเพื่อเด้งต่อขึ้นก็ได้นะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Solana เนาะ โอเค วันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมใครที่มีอะไรอยากจะถามอยากจะพูดคุยนะผมไลน์กลุ่มในใต้ description เนี้ยผมก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับผมแล้วก็แพลตฟอร์มเทรดนะครับผมมีอยู่ข้างล่างเลยนะครับผมไปสมัครกันได้นั่นเองนะผมใครชอบอะไรแบบไหนก็เข้าไปสมัครแบบนั้นได้นะครับผมถนัดอยาก โอ เค เอ็กซ์ ก็ไป โอ เค เอ็กซ์ ได้นะครับช่วงนี้ก็จะอยู่ โอ เค เอ็กซ์ กันโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม